ไม่ถูก <laughs> ลูกกบ
อ่า เดี๋ยววันวันที่สิบหกหนูว่าจะให้แม่เอากับป้าอีกกับป้าอีกสักสิบใบน่ะเอามาแจกวันที่สิบถ้าถ้าเหลือนะ
ก็สั่งมันเลย เอามันเลย
ใช่ใช่นั่นแหละเออนั่นแหละสิบใบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาอีกสิบใบนะ แล้วก็ในนี้อีก
ใช่ค่ะไว้แจก
เอ่อสิบสิบห้าใบนะที่เหลืออยู่ตอนนี้
เออนั่นแหละเอาไว้แจก
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้หนูโอนตังค์ให้
แจก อืม แจก แจกไม่อั้นเลย
แม่แม่แม่ก็หาเลือกหาตัวเลขสวยๆหน่อยถ้ามันยังมีสวยๆนะ
มัน มันกำหนดไม่ได้หรอกลูกป๊าป๊ามันก็จะได้กว่าจะได้มามันก็น่าสงสาร
เหรอ
มันไปเอามาจาก
อ๋อ
นาราธิวาสนะลูก
อ๋อได้ได้เอา เอาของเขาหมดแล้วเหรอของป้าหมดแล้วเหรอคะที่มีอยู่น่ะ
ป๊าป๊ามันก็คือมันมันมันต้องไปเอามาจากโน่นมาขายนั่นแหละ อืมมันยังอยู่
อืม
มันยังอยู่ ถ้าบอกให้มันเอาสิบใบมันก็ให้
อ่ะถ้า ไม่เอาเอาของป้าที่เหลืออยู่นั่นน่ะไม่ต้องให้เขาไปดิ้นรนที่ไหนเอาของเขาที่เหลืออยู่น่ะมาเลย
อืมอืมอืม
วันนี้พี่กบเป็นอะไรอ่ะฮะเป็นอะไรวันนี้งดสวดขมากรรมถ้าหนูหนูว่าถ้าพี่พี่พี่กบจะสวดอะไรนะปรุงจิตใช่ไหม
อืม
หนูอยากกลับหนูอยากกลับลงไปกรุงเทพก่อนไงคะมันถึงจะเงียบสงบ
อืม
อยู่ที่โน่นน่ะ
อืม
มันถึงจะเงียบสงบอยู่ถ้าอยู่บ้านนี้มันจะวุ่นวายอยู่ต่างจังหวัดมันจะวุ่นวายญาติพี่น้องเยอะไงคะเราไม่มีเวลาเป็นของตัวเองแต่ถ้าไปกรุงเทพอ่ะถ้าไปกรุงเทพอ่ะอะไรไหมอะไรพูดออกมาเลยเดี๋ยวบอกนะว่าเหมือนกัน
ไม่รู้เรื่อง
มัน
แม่ก็หัวเราะคนเดียวหนูไม่รู้เรื่องด้วยเลยเนี่ยแม่ขำอะไรอ่ะหนูไม่รู้เรื่องเลยว่าขำอะไรเห็นแต่แม่ขำ
มันมองหน้าอีก มองหน้าแม่ไหม เขาถามว่าทำไมลูกไม่ค่อยพูด แม่บอกว่ามันแพ้ มันไม่มีอารมณ์
แสดงว่าแพ้เยอะใช่ไหมคะเลยวันนี้ก็เลยไม่มีอารมณ์พาสวดเข้ามาค่ะ
มัน เออมันแพ้ เวลาแพ้น่าสงสาร เขาจะไม่มีที่จะอยู่เขาจะเดินเดินมาเดินไปเดินเหมือนนกคุ้มน่ะเดินจ้องจ้องจ้องแบบ
แสดงว่าแพ้แสดงว่าแพ้เยอะวันนี้ก็เลยไม่มีอารมณ์พาสวด
น่าสงสารลูกกบ
เออ เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มาค่ะเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวเขาก็เอามาคืน
เฮ้ยลูกลูกเดี๋ยวแม่เอายาทาข้างหลังลูกอาบน้ำยังนะลูก
หลับแล้ว
เอาเอายามาแม่จะนวดข้างหลังให้มาลูกมา แล้วไม่รู้ไปยืนให้ใครกัดคอมาแล้วเป็นก้อนอยู่สามก้อนเลยที่ที่ตรงนี้ของเขาอะแล้วเป็นก้อนแบบอย่างนี้เลยนะ
แม่ตีพี่กบเหรอ
แม่ก็ไม่ได้ก้านคอเขา ถึงกูจะตีมันยังไงกูก็ไม่เคยก้านคอมัน อืม น่าสงสารลูกกู
อย่าทาเยอะนะเดี๋ยวจะไปนอนแล้ว
อุ้ยแม่ว่าเอาฮีรูดอยดีกว่า
โอ้ยแม่แม่แม่
โอ้อยู่นี่เออเอาเอาเอาแจ๋วลูกแจ๋วหันมาลูกหันมาเลือดออกไหมลูก
ไม่ออก
ไม่มีเลือดหรอ ยุงเปล่า อุ้ยทุกคนเดี๋ยวแม่จะให้ดูน่าสงสารมาก